สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อต้อยดั้มซิ่งครับ คลิปนี้พามาดูนายติเป็นอะไร ติ เห็นไร ลมแรงครับพี่น้องขออภัยด้วยครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมา ชม L5018 ครับ ติดเทอร์โบอู่ช่างบิ๊ก กับเครื่องอัดฟางใหม่แกะกล่องครับพี่น้อง เป็นอะไรครับจอดอยู่นี่ เห็นไร เห็นไร
ฟางเปียกทีไม่ออก
โอ้
เปียกๆเลย
ฟางเปียกครับ เอ้ยพุ่งนี่โนไหมนะนี่วะเสริมเลย
ทีมเซิร์ฟไม่เจริญ
เอ็มเจเราใบมุง
ขนาดไงเด้อนี่
ฮะ
ขนาดตะมุดไงเด้อ
ฟางเปียกครับพี่น้อง ถีบไม่ออก ลุงหงาเครื่องอัดฟาง
มาจากไหนนี่
ฮะนี่หมดเลย เท่าไรนี่ กองมานี่ โอ้ 360,000
โอ้
โอ้เสริมลัง
เซิร์ฟโยกข้างมองไงนี่
อะไรก็โซ่หน้าหน้าบาน ผมก็ต้องโยโซ่โทษอย่างตลอยตัวพูดแล้วอะไร ให้ลูกล้มหมดตลอย
กัดโจเลย
ตั้งทางนี้
แล้ว ที่ว่าตัวจะขึ้นนะ ทำแล้ว ที่ว่าช่วยมัน
ฟางเปียกครับเปียก
ฟางเปียก ตายแล้วครับ
ไม่ได้เกียร์โล
ตายแล้วครับ มี คุณพ่อคอยกำกับงานครับ โอ้ ฟางนี่หนาเลยครับพี่น้อง แบบนี้อัดสบายครับ ฝาก FC อู่ช่างบิ๊ก ติดตามช่องต่อต้อยด้วยนะครับผม คนละ หนึ่งติดตามคนละหนึ่ง Subscribe นะครับกดแชร์นะครับขอบคุณอย่างมากครับพี่น้อง อ่ะมาชมต่อครับ เมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าจมครับ พาท่านผู้ชมมาฟังเสียงท่อหวานๆครับ นี่นะครับ ของดีมีคุณภาพจากอู่ช่างบิ๊กครับ ครับจัดจนหมดเลยครับ ฟางก็ออกตั้งแต่เช้าฟางก็จะเปียกนิดนึงครับ ไม่ถึงกับเปียกมากครับบอกจาก ชื้นๆนิดหน่อย นี่มีคนพอเดินตั้งตามครับจะเอาแน่นเอาหนา แจ๋ว นี่ครับ เด็กอายุ 18-19 ปีนะครับนี่ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ขับรถได้เกือบทุกประเภทครับ แมคโครได้หมดเลยครับ6 ลง 6 ล้อ 10 ล้อได้หมด รถไถประมาณ2 ปีครับรถยังสวยอยู่เลยครับ 2-3 ปีได้อยู่ครับ ใหม่แกะกล่องทั้งคู่ครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็จบไปตรงนี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามในช่องต่อต้อยนะครับสวัสดีครับ